Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Pro and Con ซีซั่นสองนะครับกับผมไอติมพริษฐ์วัชรสินธุนะครับซีซั่นนี้เราจะเรียกว่า Pro and Constitution นะครับเพื่อที่ว่าจะมาพูดคุยกันในเรื่องของประเด็นรัฐธรรมนูญนะครับ โดยตอนแรกนะครับของซีซั่นนี้เนี่ยเราจะเปิดด้วยหัวข้อที่ว่า ไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันมีปัญหาอะไรนะครับคือผมเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามข่าวสารตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นถึงถึงการพูดคุยกันถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้าเราย้อนไปหนึ่งปีเนี่ยเราจะเห็นการถกเถียงในแวดวงการเมืองกันเยอะมากระหว่างกลุ่มที่รู้สึกว่าต้องมีการแก้ไขกับอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่ายังไม่ต้องแก้ไขนะครับพอผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยมาพูดถึงบรรยากาศปัจจุบันเนี่ย ผมคิดว่าคนส่วนมากค่อนข้างเห็นถึงความจำเป็นแล้วล่ะที่ต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เริ่มเห็นถึงปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้าไปดูตัวเลขจากโพลล่าสุดนะครับเป็นโพลของทางนิด้าโพลปรากฏว่าประชาชนที่เห็นถึงความจำเป็นที่ต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับคือมีแค่ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่ระบุว่าไม่ควรสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเราเริ่มมีฉันทามติแล้วว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันมันมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นในตอนแรกเนี่ยผมอาจจะเท้าความนิดนึงสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับว่า ไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างทำไมมันถึงจำเป็นต้องมีการการแก้ไข ก่อนอื่นต้องบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็มีชื่อเต็มนะครับตามปีพศที่ที่เริ่มบังคับใช้ก็คือรัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับซึ่งถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ นะครับของของประเทศไทยถามว่า เป็นปกติไหมของประเทศอื่นที่มีรัฐธรรมนูญหลายฉบับนี้ต้องบอกว่าไม่ปกตินะครับประเทศที่เขาเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็มีเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยบางทีฉบับเดียวก็เอาอยู่นะครับหรือว่าถ้าจะมีการแก้ไขเนี่ยอาจจะเป็นแก้ไขรายมาตราบ้างนะครับการที่มีการต้องฉีกแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาอยู่บ่อยๆครั้งเนี่ย เอ่อ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ปกตินะครับสำหรับประเทศทั่วโลกนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าด้วยวิวัฒนาการของการเมืองของประเทศแล้วก็การทำรัฐประหารในหลายๆครั้งเนี่ยที่มีการฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเลยทำให้ ประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเรียกว่าอยู่ภายใต้กฎกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ นะครับหรือว่าฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทีนี้ถ้าจะให้สรุปถึงปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยผมต้องบอกว่ามันมีมันมีสามปัญหาหลักๆหนึ่งคือปัญหาของที่มาสองคือปัญหาของกระบวนการแล้วก็สามคือปัญหาของเนื้อหา นั่นหมายความว่าในในมุมมองของผมเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมีปัญหาทั้งที่มากระบวนการและก็เนื้อหา เรามาพูดถึงประเด็นแรกก่อนประเด็นเรื่องที่มา ที่มาในที่นี้เนี่ยก็หมายความว่าใครเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาแล้วก็ด้วยบรรยากาศแบบไหนนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนที่แล้วเนี่ยคือกฎกติกาหรือรัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยมันต้องสร้างบรรยากาศที่ว่าทุกคนเนี่ยรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมของกฎกติกาตรงเนี้ยเพื่อให้กฎกติกาตรงเนี้ยมันเป็นที่ยอมรับของประชาชนในหมู่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มาก็สำคัญนะครับว่าว่าก่อนที่จะมีการเขียนสักมาตราขึ้นมาเนี่ยเราเราเปิดพื้นที่ให้ประชาชนที่จะถูกรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาบังคับใช้เนี่ยมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้เราไปดูถึงที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าที่มาเนี่ยมันถูกเริ่มร่างในช่วงที่เรียกว่าประเทศยังอยู่ภายใต้เผด็จการเต็มรูปแบบนะครับก็คือว่าในปีสองห้าห้าเจ็ดเนี่ย ทางพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ทำการรัฐประหารนะครับแล้วก็ยึดอำนาจจากประชาชนไปนะครับแล้วก็ในช่วง สี่ห้า ปีก่อนที่จะมีการเรียกว่าคืนอำนาจกลับสู่ประชาชนผ่านการเลือกตั้งเนี่ยก็มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาฉบับหกสิบเนี่ยก็ถูกร่างในช่วงประมาณปีห้าเก้านะครับแล้วก็ในที่สุดก็ถูกนำเสนอให้กับประชาชนผ่านประชามติแต่ว่าในกระบวนการร่างเนี่ยการที่มาตัดสินใจว่าจะออกแบบกติกาแบบไหนเนี่ย เรียกได้ว่ามันไม่ได้มีการเปิดพื้นที่ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้าไปแสดงความเห็นสักเท่าไหร่หมายความว่ามันไม่ได้มีการจัด วงสนทนาหรือว่าเวทีเป็นจำนวนมากที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปอย่างอย่างอย่างผู้ฟังแต่ละคนที่ฟังอยู่หรืออย่างผมเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปแสดงความเห็นว่าเราอยากมีกฎกติกาแบบไหนแต่มันกลับถูกร่างโดยไม่กี่คนครับที่มีความใกล้ชิดกับทางรัฐบาลที่มาจากคณะรัฐประหารแล้วก็ในที่สุดเนี่ยเป็นฉบับที่มีทั้งหมดประมาณ สี่หมื่น คำเนี่ยที่ยื่นมาให้กับประชาชนนะครับเพราะฉะนั้น กระดุมเม็ดแรกตรงนี้มันมันผิดตั้งแต่ต้นเพราะว่าอย่างที่บอกคือถ้าเราอยากมีกฎกติกาที่ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนร่วมเนี่ยการที่คุณไปสุมหัวเขียนกติกาตรงนี้ขึ้นมาเองเนี่ยโดยที่ไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเขาไปแสดงความเห็นเนี่ยมันก็ทำให้ในวันที่ผลผลิตมันออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ประชาชนรู้สึกว่าเอ่อเขาเขาเขายอมรับได้หรือว่าอาจจะอาจจะรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในการเขียนตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของที่มาเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่ แต่ว่าพอมาในส่วนที่สองเนี่ยในเรื่องของกระบวนการเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าดูอย่างผิวเผินเนี่ยดูเหมือนไม่มีปัญหา ก็เพราะว่าหลายคนที่เขาสนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเขามักจะบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันผ่านการเห็นชอบจากประชาชนมาแล้วคือเขาจะบอกว่าไอ้ที่ผมบอกว่าที่มาไม่ได้ถูกเขียนโดยประชาชนเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่า มีการจัดประชามติที่ถามประชาชนแล้วว่าสิ่งที่คนไม่กี่คนเขียนขึ้นมาเนี่ยรับได้หรือไม่ ถ้าพูดอย่างผิวเผินก็ต้องก็ต้องบอกว่ามีการจัดประชามติจริงนะครับก็ต้องยอมรับว่าความจริงในถ้าย้อนกลับไปในวันที่เจ็ดสิงหาปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย ก็มีการจัดประชามติจริงเพื่อถามประชาชน เอ่อ เขาพร้อมจะรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไหมนะครับใครที่ไปลงคะแนนเสียงในวันนั้นเนี่ยอาจจะพอจำได้ว่า มันมีการถามสองคำถามเนาะ เอ่อมีการถามสองคำถามที่แต่ละคนไปลงคะแนนเสียงคำถามแรกก็คือตรงไปตรงมาคือถามว่าเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่นะครับแล้วก็คำถามที่สองเนี่ยเขาเรียกง่ายๆคือคำถามพ่วงคือมีการบอกว่าโอเคในห้าปีแรกก็คือเอ่อตั้งแต่ปีหกสิบไปห้าปีเนี่ยจะขอเพิ่มกติกาพิเศษพิเศษเข้าไปได้ไหมนะครับเดี๋ยวจะกลับมาว่าคืออะไรแต่ว่ามีการถามคำถามคำถามพ่วงนี้ไป เพราะฉะนั้นมันก็มีการจัดประชามติจริงนะครับแล้วก็พอเลือกตั้งประชามติเสร็จในวันที่เจ็ดสิงหาสองห้าห้าเก้าเนี่ยปรากฏว่าก็มีคนออกมาใช้สิทธิ์สามสิบล้านคนนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็ ใช้สิทธิ์สามสิบล้านคนผลก็ออกมาว่าในคำถามแรกที่ถามว่ารับร่างหรือไม่รับเนี่ย มีคนที่โหวตรับร่างเนี่ย สิบหกจุดแปด ล้านคน นะครับในขณะที่มีคนที่โหวตไม่รับร่างเนี่ย สิบจุดหก ล้านคนนะครับถ้าเป็นคำถามพ่วงเนี่ยคะแนนจะแตกต่างนิดหน่อยก็คือรับได้กับคำถามพ่วงเนี่ย สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านแล้วก็รับไม่ได้ สิบจุดเก้า ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับคนที่เขาสนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาจะบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยที่มาเขียนโดยไม่กี่คนแต่ว่าก็ถามแล้วนี่มีตั้งสามสิบล้านคนมาลงคะแนนเสียงแล้วก็เนี่ย สิบหกจุดแปด ล้านหรือว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มาลงคะแนนเนี่ยก็โหวตรับร่างฉบับนี้นะครับใครที่ติดตามกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มไทยภักดีที่เขาพยายามจะรณรงค์ให้ไม่มีการแก้ไขเนี่ย อาจจะเคยได้ยินวาทกรรมที่เขาใช้กันก็คือบอกว่าเคารพ เสียงของสิบหกล้านคนนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผม พยายามจะมาลงลึกแล้วก็ฉายภาพให้เห็นว่า ถึงแม้มันดูผิวเผินดูดีเนี่ยแต่ถ้าเราสังเกตลึกลงไปเนี่ยเราจะเห็นว่าการจัดประชามติครั้งนั้นเนี่ย มันมีความไม่ชอบธรรมความผิดปกติที่ซ่อนเร้นอยู่พอสมควรนะครับสามมิติหลักๆเลยนะครับมิติแรกเนี่ยคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าช่วงจังหวะเวลาในการจัดประชามติครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างที่ผมบอกคือประเทศเราเนี่ยถูกรัฐประหารในปีห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยก็มีการพยายามจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมานะครับที่จะมาเสนอกับประชาชนโดยนำโดยนะครับอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณนะครับเป็นประธานของเรียกว่าคณะกรรมาธิการที่มายกร่างรัฐธรรมนูญนะครับปรากฏว่าพอร่างของฉบับอาจารย์บวรศักดิ์เสร็จปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นว่าสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยก็มาลงมติว่าไม่เห็นชอบคือก่อนที่จะไปถึงประชามติกับประชาชนเนี่ยกลายเป็นว่าสปชเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในหนึ่งในองค์กรที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อบริหารประเทศในช่วงรัฐประหารเนี่ย ก็กลับโหวตไม่รับร่างฉบับนี้นะครับด้วยคะแนนหนึ่งร้อยสามสิบห้าต่อหนึ่งร้อยห้าเสียงก็มีข้อครหาเยอะมากเลยว่าที่ตั้งใจโหวตไม่รับร่างเนี่ยคือเพื่อที่จะต่ออายุให้กับอำนาจของรัฐประหารได้อยู่ต่อนะครับโดยที่ยื้อการเลือกตั้งออกไปอีกมันก็เลยทำให้มันต้องมีการมาร่างฉบับใหม่เพราะว่าพอฉบับของอาจารย์บวรศักดิ์ปัดถูกปัดตกไปเนี่ยมันก็ต้องร่างฉบับใหม่ขึ้นมานะครับก็เลยมีการร่างฉบับใหม่ของคุณมีชัยพอร่างมาปุ๊บเนี่ยก็ในที่สุดผ่านมาสองปีหลังจากการทำรัฐประหารเนี่ยก็คือปีสองห้าห้าเก้าเนี่ยก็มีการจัดประชามติเพื่อถามประชาชนว่าจะรับร่างนี้ไหม ถามว่าวันนั้นเนี่ยประชาชนมีตัวเลือกอะไรบ้างสมมุติว่าเขาไม่ชอบเนื้อหาที่มันถูกเขียนในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ตัวเลือกที่หนึ่งก็คือว่าโอเคไม่ชอบก็โหวตไม่รับร่างแต่สิ่งที่ตามมาคือว่าพอโหวตไม่รับร่างปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าก็จะถูกปัดตกไปอีกฉบับ ก็ต้องต่ออายุ รัฐบาลที่มาจากรัฐประหารต่อไปอีกเพื่อให้มีการร่างฉบับใหม่ขึ้นมาก่อนที่จะมานำเสนอกับประชาชนอีกรอบหนึ่งทางเลือกที่สองก็คือยอมรับไปถ้ายอมรับไปเนี่ยก็คือต้องยอมรับเนื้อหาที่ตัวเองอาจจะไม่ถูกใจแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการเลือกตั้งเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ประชาชนมีเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวเลือกที่เสรีจริงมันกลายเป็นว่ามันถูกมัดมือชกแหละว่าถ้าคุณไม่ชอบใช่ไหมฉบับนี้แต่ถ้าคุณไม่ชอบแล้วคุณไม่รับร่างนี้เนี่ยเราต้องไปเสียเวลาร่างอีกฉบับใหม่นะไม่รู้นะว่าจะกลับสู่การเลือกตั้งอีกทีนึงเมื่อไหร่ เอ่อเพราะว่าจะต้องเสียไปอีก หนึ่งถึงสอง ปีในการร่างฉบับใหม่ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีความรู้สึกใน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 กลุ่มประชาชนหลายคนที่รู้สึกว่าโอเค ฉบับนี้ไม่ดีแต่รับไปก่อนรับไปก่อนเพื่อที่ว่าอย่างน้อยจะได้มีการเลือกตั้งเร็วๆเราจะได้กลับมามีผู้แทนราษฎรเร็วๆนะครับแล้วก็เราจะได้กลับเข้าสู่ สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะเป็นประชาธิปไตยโดยเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นทางเลือกที่ไม่ได้เสรีสักเท่าไหร่นะครับผมเคยไปคุยเรื่องนี้กับกับพนักงานที่บริษัทผมนะครับเอ่อเพิ่นบริษัทผมทำด้านการศึกษาเนาะเขาก็เปรียบเทียบภาพได้ได้ดีนะเขาบอกว่ามันเหมือนกับประมาณว่าคุณครูไปขู่นักเรียนอะ ว่าไม่ชอบตัดผมใช่ไหม จะไม่ตัดผมก็ได้นะแต่ว่าถ้าไม่ตัดเนี่ยจะไม่ให้สอบฉันรู้ว่าเธอต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยถ้าเธอไม่ตัดฉันจะไม่ให้เธอสอบ มันกลายเป็นว่าเด็กเนี่ย <laughs> มีทางเลือกอะไรบ้างอย่างแรกก็คือยืนยันว่าไม่ตัด นะครับแล้วก็ไม่ได้สอบพอไม่ได้สอบก็ไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัยก็ต้องรอไปอีกหนึ่งปีถึงปีหน้าถึงจะสอบใหม่ได้หรืออย่างที่สองก็คือต้องยอมจำใจตัดผมตามคำขู่ของคุณครูเพื่อที่ว่าอย่างน้อยจะได้สอบเข้ามหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นมันมันเนี่ยมันเลยเป็นทางเลือกที่มันเรียกว่ามัดมือชก แต่ว่าสิ่งที่มันเลวร้าย <laughs> สิ่งที่มันตามมาในเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมันเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าพอครูไปขู่เด็กว่าถ้าไม่ตัดผมจะไม่ให้สอบแล้วพอเด็กบอกว่าโอเค ต้องยอมจำใจตัดผมเพื่อได้สอบเนี่ยคุณครูก็ไปอ้างว่าเนี่ยเด็กเขาเลือกเองที่จะตัดผมนะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นการเลือกที่เสรีโดยจริงเนาะคือถ้าเด็กเขาเลือกได้จริงๆเนี่ยเขาก็เลือกที่จะไม่ตัดแล้วก็สอบตอนนั้นแต่ว่าพอคุณครูเป็นคนถืออำนาจตรงนั้นอยู่เนี่ยเหมือนกับคณะรัฐประหารที่ถืออำนาจในการจะบอกว่าเมื่อไหร่จะคืนอำนาจให้กับประชาชนผ่านการเลือกตั้งเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมันเป็นการสร้างถ้าเกิดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า illusion of choice คือมันเป็นภาพลวงตาเหมือนกับว่าเราเลือกได้แต่ความจริงเราเลือกไม่ได้ไม่ได้ทั้งหมดที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่หนึ่งในส่วนของกระบวนการนะครับ อีกมิติหนึ่งของปัญหาเรื่องของกระบวนการการจัดประชามติเนี่ยคือความจริงแล้วประชามติที่ดีหรือว่าที่เป็นไปตามหลักประชาธิปไตยสากลเนี่ยมันต้องเป็นประชามติที่เรียกว่าเสรีและเป็นธรรมเนาะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า free and fair หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า free and fair elections นะครับ ซึ่งการเป็นประชามติหรือการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรมเนี่ย มันต้องอย่างแรกคือถ้าจะเสรีเนี่ยมันต้องเปิดให้ประชาชนเนี่ยสามารถแสดงความเห็นได้อย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเห็นด้วยว่าควรจะรับร่างหรือว่าเห็นว่าควรจะคัดค้านนะครับแต่ว่ามันต้องไม่มีข้อจำกัดในการในการแสดงความเห็นตรงนี้เหมือนกับเวลาเลือกตั้งแหละครับการเลือกตั้งที่เสรีก็คือเป็นการเลือกตั้งที่ผู้สมัครเนี่ยสามารถภายใต้กรอบกติกาบางอย่างเนี่ยสามารถ หาเสียงได้นะครับพูดถึงข้อดีข้อเสียของของตนเองหรือว่าข้อเปรียบเทียบนโยบายของพรรคตัวเองกับพรรคอื่นได้ แล้วอย่างที่สองคือถ้าจะเป็นธรรมเนี่ยเอ่อมันต้องเป็นการจัดประชามติที่ทั้งฝ่ายที่สนับสนุนให้รับร่างกับฝ่ายที่สนับสนุนไม่ให้รับร่างเนี่ยสามารถ เรียกว่าหาเสียงหรือรณรงค์ได้อย่างเท่ากัน พอไปดูจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าการจัดประชามติครั้งนี้มันสอบตกในทั้งเรื่องของความเสรีและก็ความเป็นธรรม องค์ประกอบหนึ่งของการมีการประชามติที่เสรีเนี่ยคือมันหมายความว่าประชาชนต้องเข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่าย นะครับแต่ว่า พอเอาเข้าจริงเนี่ยมันกลายเป็นว่าความจริงประชาชนเข้าถึงข้อมูลของรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบเนี่ยไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่กกตเนี่ยออกมาประกาศว่าจะไม่ไม่พร้อมที่จะจัดพิมพ์ร่างรัฐธรรมนูญฉบับเต็มและส่งให้ ประชาชนทุกคนนะครับแต่ว่าพร้อมจะพิมพ์แค่ประมาณหนึ่งล้านเล่มนะครับแล้วก็ส่งไปตามหน่วยงานราชการแล้วก็สถาบันการศึกษาต่างๆนะครับทีนี้ถามว่าแหมประชาชนทั่วไปอ่ะวันๆก็ทำงานอาจจะยุ่งเนี่ยจะมีเวลาเดินทางไปที่หน่วยงานราชการมีเวลาเดินทางไปที่สถานศึกษาเพื่อไปอ่านฉบับเต็มไหมก็ก็คงไม่ กกตก็เลยออกมาบอกว่าโอเคไม่เป็นไรถ้างั้นจะแจกเพียงเพียงเขาเรียกว่าเป็นจุลสารสรุปสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับแต่ปัญหาก็คือว่าพอส่งไอ้ตัวสรุปตรงเนี้ย ไปให้กับประชาชนที่บ้านทุกคนเนี่ยมันกลายเป็นว่าไอ้เนื้อหาของไอ้ตัวบทสรุปตรงเนี้ยมันสรุปแต่สิ่งที่เหมือนจะกับจะเป็นข้อดีมาคือพยายามจะขึ้นต้นด้วยว่าโอเครัฐธรรมนูญฉบับนี้มีข้อดีอะไรบ้างเช่นข้อดีเช่นโอเคไปปราบโกงซึ่งก็ถกเถียงได้ว่าปราบโกงจริงหรือเปล่านะครับหลังจากเห็นสภาพแวดล้อมทุกๆวันตอนนี้แต่ว่ามันกลายเป็นว่ามันมันมันเป็นข้อมูลที่มันนำเสนอแค่ด้านเดียวนะครับคือมันเป็นข้อมูลที่นำเสนอแค่แค่สิ่งที่คนพยายามจะบอกว่าเป็นข้อข้อดีของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้เสนอทั้งสองด้าน ทีนี้ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย เรายังเห็นถึงกฎหมายบางอย่างที่ถูกออกมาเพื่อกำกับกติกาเกี่ยวกับการจัดประชามติเนี่ยอย่างตัวอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะอ่านให้ฟังเนี่ยคือเป็นพระราชบัญญัติประชามตินะครับที่ออกมากำกับ กฎกติกาของประชามติครั้งนั้นเนี่ยมาตราหกสิบเอ็ดเนี่ยเขียนไว้แบบนี้นะครับซึ่งฟังดูฟังดูผิวเผินมันดูดีแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงมันถึงมีความผิดปกติซ่อนเร้นอยู่นะครับมันเขียนไว้ว่าผู้ใดดำเนินการเผยแพร่ข้อความภาพเสียงในสื่อหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์สื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือในช่องทางอื่นใดที่ ผิดไปจากข้อเท็จจริงหรือมีลักษณะรุนแรงก้าวร้าวหยาบคายปลุกระดมหรือข่มขู่นะครับอันนี้อันนี้ทำไม่ได้นะครับเขาเขากำหนดมาแบบนั้น ซึ่ง โอเคฟังดูผิวเผินมันอาจจะดูดีแต่ว่าเนี่ยพอเราใช้คำพูดอย่างเช่นผิดไปจากข้อเท็จจริงเนี่ย มันก็เป็นพื้นเป็นคำพูดที่ค่อนข้างกว้างค่อนข้างหลวมนะครับเพราะฉะนั้นมันถูกตีความได้หลายหลายมิติและยิ่งมาคำศัพท์อย่างเช่นรุนแรงก้าวร้าวหยาบคายปลุกระดมเนี่ยโอ้โห มันยิ่งยิ่งกว้างจนมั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 นเปิดช่องโหว่ให้สามารถถูกเอาไปบังคับใช้อย่างผิดวิธีได้เหมือนกันนะครับทีนี้พอไปดูการบังคับใช้ของกฎหมายนี้เนี่ย เราจะเห็นครับว่ามันบังคับใช้ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูถึงจำนวนเรียกว่าประชาชนที่โดนกฎหมายนี้เล่นงานจริงๆเนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบสามคนมีอีกหนึ่งร้อยหกสิบคนนะครับที่โดนเล่นงานโดยคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่บอกว่าห้ามมีการชุมนุมเกินห้าคนขึ้นไปซึ่งตอนนั้นก็ยังมีอยู่ ในในช่วงปีห้าเก้าปรากฏว่าสี่สิบสามคนที่โดนเรื่องของพรบประชามติ และก็อีกอีกหนึ่งร้อยหกสิบคนที่โดนเรื่องของคำสั่งหัวหน้าคสช.เนี่ย สองร้อยสาม คนเนี้ยส่วนใหญ่เป็นคนที่ออกมารณรงค์ในการคัดค้านการการรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ คือนอกจากคนประชาชนทั่วไปจะเข้าไม่ถึงข้อมูลอย่างอย่างแพร่หลายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ากลุ่มที่ออกมาคัดค้านเนี่ยกลับถูกเล่นงานมากกว่ากลุ่มที่ออกมาสนับสนุน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับมันก็เลยทำให้ว่าประชามติครั้งนั้นเนี่ยเรียกว่าอาจจะเป็นประชามติที่ไม่ไม่สามารถพูดได้ว่าเสรีและเป็นธรรมนะครับซึ่ง มันก็เหมือนกับพวกประเทศบางประเทศที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยจัดการเลือกตั้งแล้วก็แล้วก็คะแนนออกมาพรรคหนึ่งชนะไปแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็โอเคก็อาจจะไม่แย่ถึงขั้นนั้นแต่ก็ก็เนี่ยแหละครับก็แย่ระดับหนึ่งแหละที่ทำให้เราเรารู้สึกว่าเออมันมันมีจุดบกพร่องหรือว่าหรือว่าตราบาปของการทำประชามติครั้งนั้นอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นอีกมิติหนึ่งของของกระบวนการที่เป็นปัญหามิติสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะปิดเรื่องของกระบวนการเนี่ย ก็คือว่าการเขียนคำถามประชามติอันนี้ก็สำคัญนะคือกระบวนการหนึ่งที่สำคัญมากคือคือเวลาเราเราเข้าคูหาและเห็นคำถามประชามติเนี่ยมันถูกเขียนว่าอย่างไร ทีนี้คำถามแรกที่ถามว่ารับร่างไม่รับร่างอันนี้อันนี้ก็เป็นคำถามเรียกว่าคำถาม standard หรือว่าคำถามมาตรฐานก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่ไอ้คำถามพ่วงเนี่ยโอ้โหไปอ่านแล้วคนจะงงครับคือผมขนาดผมรู้นะว่ามันจะถามผมว่าอะไรขนาดผมติดตามเรื่องนี้มาอย่างใกล้ชิดก่อนที่จะไปลงคะแนนเนี่ยผมเข้าไปในคูหาวันนั้นเนี่ยผมยังต้องอ่านซ้ำอีกรอบนึงเลยเพื่อจะมั่นใจว่าเอ๊ะเราอ่านคำถามถูกหรือเปล่า คำถามพ่วงมันเขียนไว้แบบนี้นะครับแล้วต้องขอโทษที่ใช้เวลาสักนิดนึงเพราะมันเขียนไว้ยาวจริงๆมันเขียนว่า ท่านเห็นชอบหรือไม่ ว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเกิดความต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์แห่งชาติ สมควรกำหนดไว้ในบทเฉพาะกาลว่าในระหว่างห้าปีแรกนับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ให้ที่ประชุมร่วม ของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี อ่านแล้วโอ้โห งงครับคือใครไม่ได้ติดตามการเมืองใครไม่ได้จบรัฐศาสตร์มานี่งงได้ง่ายมากนะครับขนาดผมติดตามอย่างใกล้ชิดยังต้องอ่านทบทวนคำถามเลยเกิดเข้าห้องสอบเจอคำถามแบบนี้นี่โอ้โหมึนเลยครับนั่นแหละครับมันก็เลยเรียกว่าเรียกว่าผิด หลักเกณฑ์นิดนึงเพราะว่าพอเราจะจัดประชามติเรามีการถามคำถามที่มันสำคัญมากต่อการกำหนดอนาคตประเทศชาติแล้วก็อนาคตของประชาชนทุกคนเนี่ย คุณควรจะถามให้มันไม่คลุมเครือเรียกว่าอ่านแปลไทยเป็นไทยได้อะคือคืออ่านแล้วมันเข้าใจ ซึ่งความจริงไอ้ประโยคยาวๆที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะครับ นอกจากการที่จะถามว่าโอเคไหมกับการที่มีสวที่ไม่ได้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไปเลือกนายกคือถามแค่นั้นเลยครับแต่โหเขียนไว้ซะ เนี่ยการที่ใช้บอกว่าสวมาเลือกเนี่ยเราใช้คำว่าให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาอ่ะคนที่เขาไม่ได้ไม่ได้ติดตามหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ศึกษาอย่างใกล้ชิดเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไรนะครับ คือผมอ่านคำถามเนี้ยคือมัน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 ซับซ้อนมากนะครับ แต่สิ่งที่มันแย่กว่าความซับซ้อนของมันเนี่ยคือความชี้นำนะครับ คือจะเห็นว่าเขาไม่ได้ถามนะว่าเห็นชอบหรือไม่ว่าเอ่อจะให้มีการเอ่อเลือกนายกจากประชุมร่วมแต่เขาถามว่าจะเห็นชอบหรือไม่ว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเกิดความต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ โอ้โหคือมันมันชี้นำสุดๆอ่ะคือถ้าพูดถ้าพูดแบบอัดตรงไปตรงมาเลยนะมันเป็นคำถามของพนักงานเซลล์อ่ะ คือสมมติอย่างอย่างผมอยู่บริษัท Start D เนี่ยเอ่อเราก็เป็นเป็นการสมัครเหมือนกับสมัครเอ่อสมาชิกเข้ายิมอะครับ สมมติว่าใกล้จะถึงวันหมดอายุของของการเป็นสมาชิกเอ่อหนึ่งปีของของยิมแห่งหนึ่งแล้วเนี่ย มีพนักงานคนหนึ่งเดินเข้ามาหาคุณที่ยิมแล้วก็บอกว่าเนี่ย เพื่อให้สุขภาพของคุณนั้นยังคงแข็งแรงอยู่นะครับเห็นชอบหรือไม่ว่าควรจะต่ออายุ สมาชิกนี้ไปอีกหนึ่งปีนะครับแหมพูดซะอย่างนี้เนี่ยมันคือเป็นการเป็นการพยายามจะชี้นำหรือว่าชักจูงให้ให้ต่ออายุ นี่ก็เหมือนกันครับคือมันกลายเป็นเป็นถามเพื่อชี้นำหรือว่าชักจูงให้คนตอบว่าเห็นชอบ ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นครับกับประชามติที่มันควรจะเป็นกลางคือคุณควรจะมีความพิถีพิถันอย่างมากในการที่เขียนคำถามให้มันเป็นกลาง แล้วสิ่งที่มันมันมันผมว่ามันเห็นภาพชัดมากเลยคือในช่วงที่เรามีประชามติไอ้เรื่องรัฐธรรมนูญปีห้าเก้าเนี่ยมันก็มีการจัดประชามติอีกประเทศหนึ่งนะครับคือประเทศอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักร ที่นั่นเนี่ยเขามีการจัดประชามติเกี่ยวกับว่า อังกฤษเนี่ยควรจะยังเป็นสมาชิกของ อี ยู หรือว่าสหภาพยุโรปหรือไม่นะครับซึ่งก็เป็นเป็นคำถามที่สำคัญมากเหมือนกันเพราะว่าประเทศอังกฤษเนี่ยก็เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปมาหลายสิบปีแล้ว แล้วก็สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ติดตามการเมืองต่างประเทศเนี่ย อี ยู หรือว่าสหภาพยุโรปเนี่ยมันก็คล้ายๆกับอาเซียนของภูมิภาคเราแหละก็คือมันกลายเป็นองค์กรที่ที่รวมหลายๆประเทศในในภูมิภาคเพื่อมาหาความร่วมมือร่วมกันทีนี้เนี่ยมันก็เป็นคำถามที่สำคัญเนาะซึ่งคนที่เขารับผิดชอบหรือว่าคณะกรรมการที่จัดประชามติเนี่ยเขาก็ต้องพยายามจะเขียนคำถามให้เป็นกลางที่สุดมันมีการเขียนคำถามฉบับแรกขึ้นมานะครับคือคือตอนที่เขาถกเถียงว่าจะเขียนคำถามอะไรในประชามติครั้งนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยคำถามที่มันเขียนมาคือถามว่า สหราชอาณาจักรควรยังคงเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือไม่นะครับแล้วก็ให้เลือกว่าใช่หรือว่าไม่ แม่ฟังดูดีกว่าดีกว่าของเราเยอะเลยเนาะคือคือประโยคเดียวเข้าใจจับใจความได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการพยายามจะชี้นำ ปรากฏว่าไอ้คำถามอันเนี้ยที่ฟังดูแล้วฟังดูดีเนี่ยไม่ผ่านนะครับ คือคณะกรรมการของอังกฤษเขาบอกว่ายังเป็นกลางไม่พอ เออตอนแรกผมอ่านอ่านรายงานตรงนี้ก็งงว่าเป็นกลางไม่พอยังไงโอ้โหสั้นกระชับมากแล้วก็ดูไม่ได้ชี้นำอะไร ปรากฏเขาบอกว่าเขาไปปรึกษานักจิตวิทยา นักจิตวิทยาเนี่ยเขาวิเคราะห์มาว่าถ้าประชาชนคนไหนเนี่ย ไม่แน่ใจว่าควรจะโหวตใช่หรือไม่เนี่ยและเข้าไปในคูหาเนี่ยแล้วยังก้ำกึ่งอยู่ว่าจะโหวตไปทางไหนเนี่ยโอกาสที่เขาจะตัดสินใจโหวตว่าใช่เนี่ยมันมากกว่าไม่เพราะว่าคนมักจะอยากเลือกอะไรที่มันฟังดูบวกมากกว่าฟังดูลบ โอ้โหลึกซึ้งมากนะคือเขาแบบพิถีพิถันมากอ่ะคือพอเป็นตัวเลือกคำว่าใช่หรือไม่เนี่ยเขาบอกว่ากลางไม่พอเพราะว่ามันจะทำให้คนเอ็นเอียงไปในด้านคำว่าใช่ แล้วเขาไปวิเคราะห์เพิ่มอีกนะครับนักจิตวิทยาเขาวิเคราะห์เพิ่มอีกว่าในตัวคำถามเองเนี่ยมันคิดมันถามว่าสหราชอาณาจักรควรยังคงเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือไม่ คือมีการเขียนถึงประโยคที่เขียนว่ายังคงเป็นสมาชิก แต่เขาบอกว่าพอไม่ได้เขียนถึงถึงคำว่า ออกจากจะออกจากสมาชิกภาพเนี่ยมันทำให้ ไอ้กลุ่มที่รณรงค์ให้ยังคงเป็นสมาชิกอยู่เนี่ยเหมือนกับมันได้พื้นที่บนคำถามเยอะกว่าคือมันได้ทำเลดีกว่าเพราะว่าในคำถามมันเขียนถึงการยังคงเป็นสมาชิก โอ้โหลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยและความพิถีพิถันตรงเนี้ยความละเมียดละไมตรงเนี้ยมันเลยทำให้คณะกรรมการเขาเลยเปลี่ยนคำถามครับคือถ้าย้อนกลับไปดูคำถามที่อยู่บนบัตรเลือกตั้งหรือว่าบัตรประชามติของสหราชอาณาจักรในวันนั้นเนี่ยมันกลายเป็นเปลี่ยนไปถามว่า สหราชอาณาจักรควรยังคงเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือควรออกจากสหภาพยุโรป แล้วก็ตัวเลือกเนี่ยไม่เป็นไม่ได้เป็นใช่กับไม่นะครับแต่เป็นสองกล่องกล่องนึงเขียนว่ายังคงเป็นสมาชิกอีกกล่องนึงเขียนว่าออกหรือว่าถ้าภาษาอังกฤษก็คือว่า remain กับ leave นี่แหละครับคือความพิถีพิถันในการพยายามจะออก ออกแบบประชามติให้เป็นกลางออกแบบการเลือกตั้งให้เป็นกลางที่เราเห็นในต้นแบบของประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแม้ตัดภาพมาที่ไทยเนี่ยเราอยากจะร้องไห้นะ คือคำถามเนี่ยนอกจากซับซ้อนแล้วยาวแล้วสับสนแล้วยังชี้นำชักจูงอีก นะครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปอย่าไปแปลกใจเลยครับที่พอผลประชามติออกมาเนี่ยมันกลายเป็นว่า ผลคะแนนของคนที่รับร่างเนี่ยเนี่ยสูงกว่านะครับ คือพูดไม่ได้หรอกว่าถ้าเกิดจัดประชามติที่เป็นกลางจริงเนี่ยผลจะออกมาอย่างไรนะครับแต่ว่าการที่จัดแบบเอ็นเอียงขนาดนี้แล้วเนี่ยและผลยังเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รับเนี่ยผมว่า มันก็แสดงให้เห็นชัดว่าถ้าจัดเป็นกลางจริงเนี่ยมันก็ไม่แน่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะผ่านหรือเปล่าแล้วอย่างที่บอกคือความไม่เป็นกลางเนี่ยมันสามตลบเลยนะตลบแรกคือคุณให้ทางเลือกที่มันจำกัดมากคือ ถ้ารับสิ่งแย่ๆก็ได้เลือกตั้งเร็วถ้าดื้อไม่รับไม่ชอบตรงนี้จะไม่รับก็กลายเป็นว่าต้องรอการเลือกตั้งอีกหลายปีนะครับคนที่เขารอไม่ไหวเขาเลยบอกเออรับไปก่อนนะครับตลบที่สองเนี่ยคือกติกาก็ไม่เปิดให้คนที่เขาคัดค้านได้มีพื้นที่ในการมาหาเสียงว่าข้อเสียมันคืออะไรแต่ว่าก็ปล่อยให้มีการส่งเอกสารที่พูดถึงแต่ข้อดีเนี่ยเข้าถึงตู้จดหมายของบ้านทุกคนและอย่างที่สามคือเท่านั้นไม่พอนะ ยังใครที่เข้ามาในคูหาไม่แน่ใจว่าจะเลือกแบบไหนเนี่ยจะมีการเขียนคำถามที่พยายามชี้นำให้ให้รับ ฉบับนี้แล้วก็คำถามพวกนี้ไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการตรงนี้มันก็เลยเป็นปัญหาที่สองนะของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับเพราะฉะนั้น ที่หนึ่งคือปัญหาเรื่องที่มาที่สองปัญหาเรื่องกระบวนการแล้วก็อย่างสุดท้ายที่สามคือปัญหาเรื่องเนื้อหาตอนนี้คงไม่ได้ลงลึกถึงปัญหาเกี่ยวกับเนื้อหาของฉบับนี้ทุกส่วนนะครับเพราะว่าคงคงไม่พอใน อี พี เดียวนะครับเราต้องมีทั้งซีรีส์นะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนอื่นๆเนี่ยจะลงลึกในถึงในส่วนของปัญหาของเนื้อหาแต่ละส่วนอีกทีนึงแต่ผมว่าสิ่งที่ชัดสุดแหละครับที่ตอนนี้เราเห็นกันแล้วก็คือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยแล้วก็ไอ้คำถามพ่วงที่ผมอ่านมาเนี่ย คือมันให้อำนาจของสวที่ที่มาจากการ แต่งตั้งสามารถมีสิทธิ์เข้ามาเลือกนายกรัฐมนตรีนั่นหมายความว่าการเลือกนายกเนี่ยซึ่งมันเป็นควรจะควรจะเป็นการตัดสินใจที่อยู่ในมือของประชาชนในวันเลือกตั้งเนี่ยที่เราสามสิบแปดล้านคนเมื่อยี่สิบสี่มีนาปีที่แล้วเนี่ยออกไปลงคะแนนเสียงอย่างอย่างท่วมท้นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าอันนั้นเนี่ยมันแปลมาเป็นแค่ห้าร้อยเสียงของสสในสภาแต่ต้องไปบวกกับอีกสองร้อยห้าสิบที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเลยนะครับมีคณะกรรมการที่ที่แต่งตั้งกันขึ้นมาเองเนี่ย เอ่อมาร่วมเลือกด้วยซึ่งอันนี้มันก็ขัดกับหลักประชาธิปไตยเป็นอย่างมากแล้วก็ประเด็นนี้ความจริงก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ผมว่าไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนทางการเมืองเนี่ยน่าจะเห็นพ้องต้องกันนะว่ามันขัดกับหลักประชาธิปไตยสากลมากนะครับก็เป็นหนึ่งใน เรียกว่าหลายหลายส่วนที่เป็นปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ซึ่งมันทำให้เนี่ยครับกติกามันก็ไม่เป็นกลางขัดกับหลักประชาธิปไตยสากล แล้วก็มีบางส่วนที่ก็เรียกว่าเป็นกติกาที่ไม่ทันสมัยด้วยนะครับ อย่างการมียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ยที่พยายามจะวางกรอบไว้เลยว่าประเทศใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าต้องเดินทางแบบไหน แล้วก็กำหนดตั้งแต่วันนี้เนี่ยแล้วรัฐบาลไหนที่มาจากการเลือกตั้งในอนาคตที่ไม่เห็นชอบกับตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่าทำไม่ได้เนี่ยไม่เพิ่มความยืดหยุ่นตรงนั้นเนี่ย เออมันก็เป็นอีกอีกอีกปัญหาหนึ่งของเนื้อหาของฉบับนี้นะครับคือถ้าคิดง่ายๆเลยคือถ้าเอาคน ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับย้อนเวลากลับไปนั่งเครื่อง time machine ย้อนเวลากลับไป ยี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วให้คน ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมาออกแบบกฎกติกาให้กับโลกเราวันนี้เนี่ยโอ้ผมว่าเละเทะนะเพราะว่าโลกปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามามือถือโซเชียลมีเดียต่างๆที่ ยี่สิบ ปีที่แล้วมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะออกแบบกติกาได้ยังไงในเมื่อเขายังไม่รู้เลยว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามา เช่นเดียวกันถ้าเราจะออกแบบกติกาอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าตั้งแต่วันนี้เนี่ยมันก็เรียกว่ามันก็เละเทะ เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาในส่วนของเนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวคงได้คุยกันในแต่ละตอนนะครับแต่ว่า หลักๆคือวันนี้อยากมาแสดงให้ให้เห็นแหละครับว่า รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย ฉบับที่ ยี่สิบเนี่ยฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เราอยู่กันปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาทั้งสามส่วนครับมีตั้งแต่ปัญหาตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกคือเรื่องของที่มามีปัญหาในส่วนของ กระบวนการนะครับอย่างที่สองแล้วก็มีปัญหาในส่วนของเนื้อหาสาระในแต่ละมาตราในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของทำไมทุกคนถึงถึงหันมาพูดเป็นแทบจะเป็นเสียงเดียวกันว่าจำเป็นต้องมีการแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตามองกันต่อครับว่าแก้ไขคือแก้ไขอะไรคือการแก้ไขก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีเสมอไปนะครับคือแก้ไขอาจจะแก้ไขแย่ลงก็เป็นไปได้หรือว่าจะแก้ไขให้มันดีขึ้นแค่บางส่วนแต่ว่าไม่ไปแตะใจความสำคัญก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นในตอนถัดๆไปเนี่ยเดี๋ยวเราคงมาพูดคุยกันเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับว่าถ้าจะแก้ไขฉบับนี้ให้มันดีขึ้นในส่วนของเนื้อหาสาระเนี่ยควรจะต้องปรับอะไรตรงไหนอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นขอทิ้งท้ายตอนนี้ด้วยกันด้วยกันด้วยกันว่าถ้าใครไปเจอ อีกคนหนึ่งที่ยังคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วก็บอกว่าเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านการเห็นชอบของประชาชนมาแล้วนะผ่านการจัดทำประชามติที่มีสิบหกล้านคนลงคะแนนเสียงอนุมัติรับร่างแล้วนะก็นี่แหละครับผมให้ข้อมูลเต็มที่เลยใน อี พี นี้ในการเอาไปใช้ตอบเขาได้ว่าทำไม ที่มาและกระบวนการของการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราที่ที่เป็นกลางและเป็นธรรมแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราควรจะภาคภูมิใจแล้วก็ไม่ควรจะเป็นสิ่งที่เรากล้า ทำให้เรากล้าพูดเต็มปากเต็มคำว่ามันผ่านการเห็นชอบของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้แล้วก็ยังไงติดตามเรื่องราวของรัฐธรรมนูญทั้งปัญหาที่มีอยู่แล้วก็ทางออกที่เราสามารถหาร่วมกันได้นะครับกับผมไอติมพริษฐ์วัชรสินธุทาง Pro and Con Season สองนะครับหรือว่าที่ชื่อว่า Pro and Constitution ได้นะครับทุกวันพุธ ทุกช่องทางของ Salmon Podcast วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ